หอยแครงอร่อย
หอยแต่ถ้าหอยตัว1,500 บาท
ไก่โกบอยมันบ้ากามพอ
ก็ ทุกคนต่อ ยอด มะม่วงเนี่ยให้รู้ว่ามันไม่เฮี้ยนเลยมันไม่มีอะไรเลยแต่มันมียอดแก่นี่หนาวโกด้วยคุณด้วยจะได้พิสูจน์หลายๆคน
อ๋อหอยไอ้ที่มาแกง อร่อยปะ จริงป่ะพี่
กินเยอะกินเยอะ
ไม่มีตังค์มาอะไร ไม่คุณออกไปคุณจ่ายตังค์ผมด้วยนะ
ไม่ยังไงของคุณ
แกล้ง
โอ้ยโทษไปโทษ
เทวดากูมา
อร่อยเนี่ยต้น
สุดยอด
หอยอร่อยมาก
อร่อยไหมถ่ายนี่หล่อด้วย
ฮัลโหล
อมรินทร์เรานี่สุด
ต้นเนี่ย เขาเป็นผู้ประกาศข่าว
อมรินทร์แม่งหล่อทุกคน
เหมือนดาราจริงนะพี่
อนาคตอาจจะไม่เราลงพื้นที่แล้ว
จริงเหรอ
อ้าวถ้าไม่ผู้ประกาศข่าวแล้วนะ จริงต้นจริงอ่ะ
เอางี้เขาชื่อน้องอะไรนะ
ต้น
ต้นเดี๋ยวยังไงน้องต้องอ่านข่าวพี่ให้500 ล้านอวยพี่เยอะๆนะแต่อย่าให้พี่เปลืองแสงมากเพราะเดี๋ยวนี้พี่ไม่อยากเอาไปไหน
ได้
ได้ไหมหอยแครงอร่อย
หอยแต่ถ้าหอยตัว1,500 บาท
ไก่โกบอยมันบ้ากามพอ บ้านนี้เขาไม่มีนะเรื่องผู้หญิงเขาหมดแล้ว หมด2 ปีเราก็เลยมากครับมาบ้านทนาย
มันไม่มีอะไรเลย แต่อันนี้ผมคิดว่าที่ลุงชักอ่ะมันน่าจะเกิดจาก เราดื่มเหล้าแล้วไปเชื่อคำเล่าลืออาถรรพ์ว่า ต้นเนี้ยมันเฮี้ยนไงแล้วก็เกิดความกลัวก็เกิดความเครียดพอเราทำไปแล้วอ่ะตอนที่เราเมาอ่ะ ลุงเข้าใจไหมไม่ ก็ต่อ กันนะ กลัวขโมยกันมากเลยอ่ะ
ที่มาต้นสะเดาที่ระยองไม่ได้วันเดียวนะครับ
เอาไปเลย
เจอชาวบ้าน
ต่อให้ลึกก็กลัวคนขโมย
ตอนนี้การตอกเหรียญเข้าไปครับ
ที่ต่อยอดอ่อนมีไหมอ่ะไม่มีเหรอ
เอาไปจิ้มกินด้วยกันอ่ะ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะ
นะจิ้มกินไปเลย
เดี๋ยวทำพิธีก่อน
เดี๋ยวคือชาวบ้านก็กลัวเฮี้ยนนะผมก็จะแดกความเฮี้ยนไม่ให้อยู่ในตัวผมเลยแต่คือเพื่อความสบายใจผมก็จะแดกยอด มะม่วงเนี่ยให้รู้ว่ามันไม่เฮี้ยนเลยมันไม่มีอะไรเลยแต่มันมียอดแก่นี่หนาวโกด้วยคุณด้วยจะได้พิสูจน์หลายๆคน
อืม
ลองไป ผม
โกบอยก็กินกับเขาด้วย
ไปครับ
เล่าได้เลยจ้ะป้า ยังไง
เขาจะผูกพันกับ
สัมผัสยังไงได้บ้าง
เจ้าแม่ลิ้มกวนเหนียวหรือเปล่า
ผมไม่รู้จักเจ้าแม่ลิ้มกูเหนียวว่าคือใครครับ
เขาผูกพันกับต้นมะม่วงหิมพานต์น่ะ
โอ้มันมาเขามาไกลเขาคงจะโดนโจรภาคใต้ยิงตายหากลางทางแล้วมั้ง
ถูกต้องแล้วครับก็ว่าถ้าว่ามาตายก็ ตาหลวงกับ ไอ้นู่นมาไม่ตายถึงระยอง
หมอปลาครับ
ตาหลวงกับ
มาชักที่นี่
ให้หมอปลาไปหาเหรอ
มันไม่มีอะไร
ครับ
มันไม่มีอะไรทีนี้พอคนพูดไปคน
ตาหลวงกับโนรามานี่แล้ว
ก็ล่ำลือไปเรื่อยไง
นะ
นะ
ตาหลวงมา โนรา มาที่นี่บอกว่าถ้ามาตายหมดแล้วข้างทาง
มันจะเป็นอะไรตายคะ
เขาบอกว่าตายหมด